แล้วเราก็มีสิทธิ์ในตัวเองที่เราจะทำอะไรเราคิดก่อนเราทำคิดก่อนพูด ทุกครั้ง เหมือนกันเนี่ยความรู้สึกเหมือนกัน เหมือนกันเลยกับคุณลุงนะคะแล้วเราก็เลยแบบอ๋อโอเค มันเป็นแบบนี้แบบนี้ก็ คิดว่าไม่ได้ผิดอะไร เพราะมันเอาง่ายๆอ่ะมันก็อยู่ในสายตาของทุกคนอยู่แล้วอ่ะ มันไม่ได้แบบมีการหลบๆซ่อนๆไม่ได้มีนอกมีในไม่มีอะไร ไม่มีการสร้างกระแสใดๆทั้งสิ้นบ่มีการวางแผนกัน ว่ามันจะออกมาแบบไหน ใช่ คอยอกหักว่านี่ ก็มันก็เลยเหมือนกับว่า เราผิดตรงไหน แต่ก็ บางทีก็เหนื่อยในวันที่เหนื่อยก็เหนื่อยเหนื่อยแบบไม่อยากจะ ทำไม่อยากจะคิดอะไรไม่อยากจะยุ่งกับลุงอ่ะ เพราะดูมันมีปัญหาเยอะ จริงก็โดนกดดันแล้วก็เลย งอนก็ไม่คุย มันไม่ใช่งอนหรอกมันเป็นความรู้สึกแบบ ไม่อยากคุย หลายครั้งอยู่ค่ะ แต่ก็ บางทีเรามาคิดว่าคนที่รักแล้วก็สนับสนุนเรามันเยอะกว่า แล้วเขาก็รอ เรา แล้วเขาก็ แบบเหมือนกับรอเราอยู่ว่าเราจะแบบ เมื่อไหร่จะมาสร้างความสุขให้เขาอะไรเงี้ยคือเรามีหน้าที่ตรงนั้นโฟกัสตรงนั้นจะไม่ดีกว่าเราอะไรเงี้ย ก็เลย เดินหน้าต่อ แต่ก็ต้องขอบคุณค่ะที่ ทำให้มีโอกาสได้คิดทบทวนอะไรหลายๆอย่าง มันก็ค่อนข้างดีขึ้นค่ะ จริงๆลุงแกเป็นคนชัดเจนอยู่แล้วตั้งแต่แรกอะตั้งแต่แรกเลย แต่มันก็มีบางอย่างที่ แอนได้ขอไว้ เธอจะไปรู้อะไร ป้าจอร์ดดีขึ้นแล้วค่ะ จริงๆเขาจะออกตัวแรงกว่านี้ ด้วยซ้ำ แต่ด้วยอะไรหลายอย่าง แล้วก็ แอนขอด้วย เข้ามาฟังเลยค่ะเนี่ย 6,200 สวัสดีพี่ลา <coughs> คือแอนกับคุณลุงจะเป็นคนที่นิสัยเหมือนกันนะคล้ายกันนะคะ เป็นคนที่ชอบความยุติธรรม อยู่กับความจริง แล้วก็เป็นคนตรงไปตรงมา ไม่ได้มีอะไร เพราะฉะนั้นเราจะคำนึงอยู่แล้วว่ามันไม่ได้มีอะไร เราจะโกหกแฟนคลับไม่ได้ ถ้า พี่บอยเข้ามาทีแรก แล้วพี่บอยจะมาแบบตั้งใจจะมาเกาะกระแสหนูนะ อันนี้หนูพูดเนาะ ตั้งใจจะมาเกาะกระแสจะมาทำบ้านจิ้นนู่นนี่นั่นโดยที่พี่บอยไม่ได้แบบจริงจังกับแฟนคลับหนูไม่ให้ทำ อันนี้คือเจตนาแรกของกลุ่มก่อนของบ้านก่อน ก่อนที่มันจะเกิดจิ้นขึ้นมาเนี่ย ก่อนที่มันจะได้ทำบ้านเนี่ย หนูไม่ให้ทำ